รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เจ็ด แอล ดี เอ ต่อเลยนะครับ ตัวนี้ด้านหน้าไฟหน้าจะเป็นแบบ Bi แอล อี ดี โคมลมดำนะครับ กระจังหน้าโครเมียม two-tone นะครับ มีสีสีโครเมียมแล้วก็สีดำนะครับเป็นตัวเดียวกันนะครับ แต่มาที่ไฟเลี้ยวนะครับ และไฟตัดหมอกอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ ดูด้านข้างเลยครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่กระจกนะครับ ตัวนี้พิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับ มือจับประตูจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับ มาดูด้านท้ายกันเลยนะครับ ด้านท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้ายนะครับ ออกแบบมาจากตัวเครื่องบินรบนะครับ เครื่องบินขับไล่นะครับ ตัวนี้ ฝาท้ายออกแบบมาโฉบเฉี่ยวนะครับ ไฟท้ายตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ซูมใกล้ๆได้เลย ตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายตัว แอล อี ดี นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะพามาดูที่ภายในกันเลย ตัวนี้จะสามารถเปิดแคปได้นะครับ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทครับ ที่ฝาประตูข้างนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกนะครับ ระบบไฟฟ้าตัวล็อกกระจกนะครับเซ็นเซอร์ล็อก ตัวนี้กระจกปรับเลนไฟฟ้านะครับ ไฟหน้าปรับระดับ ไฟหน้าปรับระดับที่ภายในตัวรถได้เลยนะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้เลยครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ เราจะมีจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์หก speed นะครับ หก เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลังนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเข้าเกียร์ถอยหลังครับ จะมีภาพฉายขึ้นมาให้ดูนะครับ ตัวนี้เพิ่มความปลอดภัยขึ้นมามากยิ่งขึ้นนะครับ ระบบแอร์ควบคุมตามระดับนะครับ เย็น ทิศทางลมนะครับผม คอนโซลก็จะเป็นที่ใส่ของนะครับ คอนโซลจะเป็นสีดำ อันนี้จะเป็นที่เก็บของ ครับผม เบาะนั่ง ตามสรีระสะดวกสบายนะครับ ประตูแคปปิดง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับ ไม่ต้องออกแรงมากครับ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำตัวรุ่นรถทั้งสองรุ่นแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบรุ่นไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว อ่าฝั่งทางด้านซ้ายนะคะตัว S หรือว่าฝั่งทางด้านขวานะคะตัว แอล ดี เอ ก็สามารถติดต่อพวกเรานะคะ ที่ปรึกษาการขายนะคะ ทีม สอง อี ศูนย์เงียบงวนสาขาหนองคายค่ะ ช่องทางการติดต่อของพวกเรานะคะ พี่ตั้มค่ะ
ครับผมสนใจอยากสอบถามรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็นทั้งสองรุ่นนี้หรือว่าจะเป็นในเกียร์สี่ประตูมีเองนะครับ ติดต่อมาได้ที่ผมเลย หรือว่าทั้งสามคนก็คือน้องดาวพี่แสบและน้องเกอร์นะครับสำหรับตัวผมติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม นะครับ
ค่ะสำหรับดาวนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สาม หก สอง เจ็ด สาม ค่ะ
อ่าเบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง นะครับผม
ครับสำหรับผมเซลเกอร์นะครับ ศูนย์ หก สี่ สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า ครับ
ค่ะย้ำช่องทางการติดต่ออีกรอบหนึ่งนะคะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวเราจะแปะไว้นะคะ ท้ายคลิปวิดีโอนะคะของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราที่ปรึกษาการขายนะคะอีซูซุเงียบหงวนมิลเลอร์สาขาหนองคายทีมสองนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ที่ช่องทางการติดต่อ YouTube นะคะ ที่เราจะแปะไว้ให้เนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ